ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีมือถือนะครับ iPhone 6 Plus นะครับ อาการนะครับทัชสกรีนไม่ได้เห็นไหมครับทัชสกรีนไม่ได้ ถึงแม้จะเปิดปิดเครื่องแล้วก็ยังทัชสกรีนไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจเช็คไปพร้อมๆกันครับว่าเป็นสาเหตุมาจากอะไรครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจาก ผมจะแกะ ลองจอใหม่อีกหนึ่งจอก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ยังคงทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าแพรขยายนะครับ หรือว่าแพร iBit ชุดนี้นะครับ ผมที่ร้านก็จะ ซื้อมาใช้ครับจนถึง iPhone 8 นะครับ เพราะว่าไว้ช่วยนะครับสำหรับ ในการวัดไฟนะครับ แกะให้ดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมดแพรต่างๆนะครับ ที่จะต้องวัดไฟบนซ็อกเก็ตจอนะครับซ็อกเก็ตต่างๆนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เราจากที่เราทราบกันนะครับ ในส่วนของตัวจอเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ตัวจอนะครับมันก็แสดงว่าจะเป็นปัญหาอยู่ที่ชุดบอร์ดนะครับเมนบอร์ดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจเช็คในส่วนของตัวเมนบอร์ดกันนะครับ ผมก็จะถอดตัวเมนบอร์ดออกจากชุด body ชุดนี้นะครับ เอามาใส่ body ที่เป็น body เจาะตรงนี้นะเพื่อเราจะทำการวัดไฟบนซ็อกเก็ตแล้วก็วัดไฟบนตัวบอร์ดนะครับบน IC บนเม็ด RCL ที่เป็นจุดจ่ายไฟบนตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ ครับ เราจะได้ตัวเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ครับ จากในส่วนของตัวบล็อกไดอะแกรมนะครับ ในส่วนของระบบ ทัชสกรีนนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟหลักๆ ก็คือมีไฟ main นะครับ เข้ามาแล้วก็ IC นะครับ U1501 นะครับ ผลิตไฟ ไฟบวก 5.7 นะครับ แล้วก็ไฟลบนะครับ N 5.7 แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ TP 5V1 นะครับ ไฟ 5.1 นะครับ แล้วก็ 1.8 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกันนะครับ ในส่วนของตัว จุดวัดไฟก็จะมีตรง C ตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องวัดกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูที่บอร์ดกันเลยครับ ครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ เราได้ดูในส่วนของบล็อกไดอะแกรมตัว จุดวัดไฟหลักๆของระบบทัชสกรีนแล้วนะครับ ตัวนี้เราได้ตัวบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ในส่วนของตัว เรียกว่าเคสเจาะนะครับ เคสเจาะตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีจุดที่เราจะต้องวัดไฟอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเคสธรรมดาเนี่ย จะไม่สามารถวัดไฟในส่วนของตัว อุปกรณ์ IC ที่อยู่นะครับ ด้านหลังของตัวบอร์ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็แกะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าจะเอาใส่ตัว body เคสเจาะตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้กดปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเช็คเวลาหน้าจอติดขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่า หลายอย่างนะครับ ไฟ ทัชสกรีนนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ต้องวัดตอนที่ หน้าจอเปิดติดนะครับ หน้าจอ sleep ก็วัดไม่ค่อยชัวร์นะครับ ก็เลยต้องเอาใส่เคส body ตรงนี้นะครับ คือร้านผมเน้นที่จะ ทำ ใช้อุปกรณ์ที่มันช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ ทำให้งานจบได้ไวนะครับ ตอนนี้เราก็จะเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็จะวัดในส่วนของไฟบวก 5.7 ก่อนนะครับ สังเกตว่าไฟบวก 5.7 มานะครับ แล้วก็ไฟลบ 5.7 นะครับ ไฟลบก็มานะครับ ในส่วนของไฟ 5.1 นะครับ มันจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ กลับด้านนะครับ ตัวนี้ไฟ 5.1 มานะครับ อันดับต่อไปนะครับ ตัวนี้ไฟ นะครับ ไฟของเรามาตามปกติแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ตรวจเช็คนะครับ ละเอียดลงไปในส่วนของ ซ็อกเก็ตทัชสกรีนนะครับ ซ็อกเก็ตทัชสกรีนกับซ็อกเก็ตจอนะครับ ว่า มีการผิดปกติไหม ตัวนี้เอาแบตเตอรี่ออก แล้วก็วัดค่าความต้านทานนะครับ ไล่ไปทีละขาคือมีทั้งหมดนะครับ ในส่วนของซ็อกเก็ตจอเนี่ยมีทั้งหมด 41 ขานะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ตทัชสกรีนมีทั้งหมด 55 ขานะครับ 56 ขานะครับ ในส่วนของตัวช่างนะครับ ก็จะทำการวัดทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีในส่วนของ แพรขยายตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการวัดบนซ็อกเก็ตตัวนี้เลยนะครับ ถ้ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ซ็อกเก็ตทัชสกรีนจะเล็กๆประมาณนี้นะครับ ส่องกล้องไมโครสโคปเพื่อวัดแต่ละขาแต่ละขาเรียงเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ นี้ทางร้านก็จะไล่วัดทีละขานะครับ ครับหลังจากที่เราวัดในส่วนของตัวซ็อกเก็ตแล้วนะครับไม่มีในส่วนของลายไฟที่ช็อตอยู่นะครับก็แสดงว่าเป็นสาเหตุมาจากเม็ด IC นะครับเม็ด IC คุมทัชนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเม็ด IC คุมทัชกันนะครับ ครับหลังจากที่เราวัดไฟเมื่อกี้เราก็จะแกะบอร์ดออกมาทำการ เปลี่ยน IC กันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็วาง IC ทัชสกรีนตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอให้มันเย็น แล้วก็ เรามาประกอบกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ครับหลังจากที่ตัวบอร์ดเย็นแล้วนะครับเราก็มาทดสอบกันเลยนะครับเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ครับตัวเครื่องก็จะเปิดติดเข้ามาแล้วนะครับ โอเคทัชสกรีนได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ทุกจุดทั่วทั้งหน้าจอแล้วนะครับ รหัสหน้าจอครับ24ครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบแล้วก็ส่งคืนให้กับลูกค้านะครับสำหรับ iPhone 6 6 Plus 6s อะไรพวกนี้นะครับถามว่า มีอาการทัชสกรีนไม่ได้เนี่ยมันจะเสียที่จุดนี้เป็นประจำเลยไหมนะครับก็ไม่นะครับก็ทุกอย่างนะครับ ต้องผ่านการตรวจเช็คที่ผมทำให้ข้างต้นนะครับทั้งระบบไฟแล้วก็ ตรวจเช็คในส่วนของขาซ็อกเก็ตต่างๆว่ามีจุดที่มันโหลดหรือว่ามันช็อตอยู่ไหมนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่า เป็นที่ IC เสียหรือว่า C ในลายช็อตนะครับ หรือลาย layer เนี่ยมันขาดนะครับตรงนี้ก็ ทำการวิเคราะห์ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ การแก้ไข iPhone 6 Plus นะครับอาการทัชสกรีนไม่ได้นะครับเบื้องต้นก็ จบแล้วนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามนะครับช่อง YouTube Channel ของร้านออมทรัพย์โมบายไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์นะครับให้สำหรับการกดเข้ามาสอบถามราคาเรื่องซ่อมรุ่นอื่นๆนะครับก็ยังยอม รับซ่อมอยู่นะครับ